สวัสดีครับ มิสเตอร์เกษตรออนไลน์ขายทุกอย่างนะครับ วันนี้พาเข้าครัวมิสเตอร์เกษตรครับ เรามาทำไข่ดาวน้ำพริกปลานิลผัดสุกจากเมืองไชยบุรีกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยต้องมีน้ำมันนะ แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีพริกครับ เพิ่มความเผ็ด แล้วมีตัวนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีสำคัญสุดครับ คือน้ำพริกเนื้อปลานิลจากเมืองไชยบุรี เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไข่ลงไป นะครับ พอน้ำมันเริ่มอุ่นๆนะฮะ เราก็โชะนะครับ เป็นไข่ดาวลงไปนะครับ อย่าให้ไข่แตกนะฮะ เนี่ยฮะ ไข่แตก ไม่ดีเลยนะครับ ไข่ต้องไม่แตก แตกแล้วเราก็อย่าให้ไข่กระจายนะครับ แตกก็อย่าให้กระจาย นี่ต้องแบบนี้ครับ สวยๆ อยู่กับแม่บ้านสองคนกินเลยสี่ฟอง แบบนี้นะครับ ไข่ต้องไม่แตกแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำให้ข้างๆนะฮะ ตรงนี้ครับ ให้มันสุก อย่าให้โดนไข่แดง อย่าให้ไข่แดงแตกนะครับ อย่าให้ไข่แดงแตก ต่อไปนะครับ เราก็จะเติมสิ่งที่เราต้องการใส่ลงไปก็คืออย่างแรกครับ นี่ฮะ ตัวนี้เราใส่แบบนี้นะครับ อันนี้น้ำมันจะเยอะไปนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สิ่งที่ตามมาคือจุดเด่นตรงนี้ครับ นี่เป็นเนื้อล้วนๆแท้ๆครับ เขาเรียกว่า น้ำพริกเนื้อปลานิลจากเมืองไชยบุรีครับ ใส่ลงไป แบบนี้นะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ก็คือยี่สิบกรัมโดยประมาณ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ เราก็เล่นกับมัน เฉพาะไข่ขาวนะ เล่นเฉพาะไข่ขาวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ให้มันเข้ากัน หลายคนบอกว่า โอ้โห เพิ่มความเค็มนิดนึง ก็สามารถที่จะเติมน้ำปลาลงไปได้ครับ เติมลงไปข้างๆนะครับ แบบนี้ นี่ เติมข้างๆ แบบนี้ ไม่ต้องเยอะนะฮะ เติมลงไป โอเค อย่าปล่อยนิ่งๆ เล่นกับมัน อย่าให้โดนไข่ อย่าให้โดนไข่แดง เล่นแบบนี้ นี่ ท้ายสุด สุดท้ายทำยังไงครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยนะ ใส่ลงไป ใช้มือเลยนะครับ ใส่ลงไปทำไม กระเทียม ใหญ่จังเลย นะครับมันจะได้ง่ายสำหรับคนที่ชอบใครที่ไม่ชอบก็สามารถเขี่ยออกได้ถ้าเกิดชิ้นเล็กๆมันก็จะเขี่ยยากนะครับนี่แบบนี้ แค่นี้ครับนี่ อ่าใส่ลงไปแบบนี้ เล่นกับมันอีกทีนึง เห็นไหมครับ เล่นกับมันอีกทีนึงโชะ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 นี่นี่นี่ แล้วก็ ปิดไฟเลยครับ นะครับตอนนี้เราก็แซะแซะแบบนี้นะครับ นี่แซะ แซะเพื่อที่จะให้มันเป็นแผ่นนะฮะแล้วก็เอาไปวาง แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นหรือเปล่าอ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยวไปวางกันเอาละครับนี่แบบนี้เลยนะ วางลงไปวางลงไป นี่เลยมื้อนี้อร่อยแน่นอน และเมื่อเราจะกินครับง่ายๆครับเราจะต้องแซะอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ วันนี้เสียดายนะครับไข่มันแตกไปสองฟองแซะแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นความเยิ้มของมันไหมโอ้โหนี่คือสุดยอดครับแล้วก็สามารถที่จะกินได้เลยครับเมนูนี้อร่อยครับไข่ดาวน้ำพริกเนื้อปลานิลเมืองไชยบุรีครับ